สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า พี่หนูขึ้นเขามาเบิ่งเห็ดคนเดียวด้วยจ้ะทุกคน เป็นหยังติ อันหมู่บ้านในลูกมันได้ไปเห็ดละโงกแดงแกงไงนึงจ้ะทุกคนจ้ะบ่มีคนมาจ้ะ สุดท้ายพี่หนูก็มาเจออีหลีจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดละโงกเหลืองเนาะจ้ะพี่ ทุกคน ได้มาหลายดอกแล้วจ้ะทุกคน ก็เลยถ่ายคลิป จ้ะ <laughs> มาคนเดียวบัดนี้ลูกว่าสิมานำกลยังบ่มาอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยแต่เลียตนศาสตร์พี่น้องบ่ แต่ว่าก็ความหวังว่าอยากได้เห็ดนี่แหละเนาะจ้ะ มันแรงมันกลัวสิได้เจอนะจ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ อึ๊บ เห็ดแห้ง ทั้งหลังพี่น้องเห็นอีกแล้วเด้อจ้ะ เห็ดละโงกแห้งพี่น้องเอ้ย มันอยากเกิดอยู่จ้ะฝนมันทิ้งช่วงอีกแล้วจ้ะทุกคน นี่ นี่ พอได้อยู่เด้อจ้ะทุกคน เพียในตาก็ได้นี่ได้หลายดอกเลยเด้อจ้ะเห็นอยู่ข้างหลังอีกแล้วจ้ะป้า แห้งๆเขาก็เอาแล้วเนาะจ้ะมันอึดมันอยากพุ่นนะ ว่าอย่าเกิดแล้วเบิ่งในพี่น้อง เฮ็ดผู้ยุอยู่จ้ะทุกคนแล้วเบิ่ง เพื่อ โอ้ เบิ่งกันนะโอ้ยแข็งขาแข็งแข็งพี่น้อง เอา ห่วย อุ้มเดียวก็สิพอแกงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ว่าได้อัน ทาน้องจ้ะมื้อนี้เพราะว่าเขาขายของแล้วตอน ช่วงสวยมาจะเฮ็ดแนวอื่นจ้ะทุกคนก็เลยบ่ได้ทากันนะจ้ะ เนาะปกติสิมากับน้อง นี่ว่าลูกว่าสิมาเป็นหมู่มันยังบ่ตื่นเลยจ้ะทุกคน โอ้ย อึ๊บนี่ ว้าว แข็งๆอยู่จ้ะ มันแรงจ้ะเอาไปแกงเอาไปแกงให้เบิ่งความเป็นตาสงสารของเห็ดมันอยากขึ้นจ้ะทุกคน เบิ่งแน่ กินแข็งๆนี่ไข่ นี่ เงาะความอยากเงาะอยากขึ้นไหมจ้ะ ให้เบิ่งแน่ เห็ดละโงกเหลือง ไข่หนึ่ง นั่น สามไข่จ้ะทุกคน มันน่าเหลือจ้ะทุกคน ยังดีๆอยู่จ้ะเอาไปตื่มกันจ้ะทุกคน เฮ็ดก็จะเกิดแรงก็แรงจ้ะคุ้มค่าที่มาจ้ะทุกคน มาคนเดียวลูกกับพ่อน้ำก้นมาจ้ะพี่น้อง เจอลูกตัวแล้วจ้ะทุกคน อันบอกกันว่ามื้ออื่นไปว่าซั่น วันนี้ไปเอิ้นว่าไปก่อนเดี๋ยวตามไปว่ะ แม่จะมาได้เห็ดพ่อแกงแล้วลูกยังมันมาอยู่ เจอลูกตัวแล้วพี่น้องเอ้ย คุ้มค่าที่ขึ้นมาอยู่ดอกจ้ะให้ได้เห็น นี่ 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 ไปเบิ่งอีกจ้ะเห็นใครเห็นดอกบานอยู่จ้ะ ไปเบิ่งอีกพี่น้อง เอาไปจังซี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะไปฮอดบ้านก็ไปเฮ็ดจ้ะ แข็งๆอยู่จ้ะเอาจ้ะ บ้านเฮาบ่หลายเฮาก็เอาไปจ้ะทุกคน บ้านมันนี่บ่ค่อยมีเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ โชคดีที่ได้เจอนี่แค่นี้แหละจ้านี่ ไปต่อจ้า มันแรงปกติมันจะเกิดเป็นสิ่งเป็นสายด้วยจ้ะทุกคนจ้ะแต่มันก็เกิดให้เห็นกันยังดีอยู่ดอกตูมก็มีจ้ะทุกคน เดี๋ยวเขาไปเอาฟังนั่นจ้ะทุกคนบักต้นไม้อยู่ เขาก็เกิดมีศีลของเขาเนาะ เขาก็เลือกหาหม่องซุ่มเกิดแต่พี่น้อง โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย ดอกไง แกงแซ่บทีเดียวทุกคน โอ้โอ้ไปละ อึบ <laughs> หาดอกกูนะ <laughs> จีบกันอยู่อึบ เกิดเลือกหมองซุ่มเกิดเนาะลูกเอ้ยอยากให้คนได้กินเนาะ อยากให้พี่หนูเห็น เอ้ยคิดว่าสิบ่ได้เห็นน้ำเขาแล้ว โอ้ยอึบ โอ้ย สร้างเถอะเอา นี่ดอกนึงกิ่งลงไปแล้วจ้าทุกคน ไปกันต่อจ้าได้เห็นแล้วจ้ามันหวานจ้าพี่หนูพอเห็นมันปูจ้ะ จริงๆแล้วพี่หนูเก็บได้หลายเติบแล้วเด้จ้ะทุกคนแต่มัน อยู่หม่องละดอกจังซี่จ้ะทุกคนเนี่ย อยู่หม่องละดอก นี่ พี่หนูก็เลยว่าได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะอันนี้มันอยู่หลายดอกไล่ๆกันไป ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะทุกคนโอ้ย ชึบ ขาอ้วนอ้วนเด้อพี่น้อง เนี่ย เบิ่งจ้ะเปิดเห็นมันปูพี่หนูอ่ะ เอ้ย มันมานจ้าไก่สิหอดทางออกแล้วจ้าลูกก็บ่มาดอกจ้าอยู่ผู้เดียวจ้าไป หาเบิ่งเห็ดมันปูอีกก็สิ ออกแล้วจ้าแต่พอเห็ดอีกเนาะจ้ะเนาะ พ่อแกงแล้วจ้ะ พออีกแล้ว นี่ พี่ พี่ทุกคนพี่เห็นป่ะจ้ะโอ้ยโอ้ยบังกว่า นี่ นี่ นี่อีก นี่ ขาอ้วนอ้วนได้แสบอย่างปัดปัดได้จ้ะทุกคน
ไปหาอีก
สองดอกงามจ้ะ นี่ นี่ใส่ก่อนอีกแบบพี่พี่พี่ พี่ พี่นี่ สองดอกสวยๆอุ๊ยน่ะ โอ้ หาไปอีกจ้าจะพออีกจ้ะทุกคน งามอึ๊บ นี่ นี่ นี่นี่ค่ะ โอ้ย ไง อึ๊บ นี่ นี่อีกดอกนึง อึ๊บ อย่างที่เกิดยายกันนี่สิจ้ะทุกคน มันไม่ได้เกิดเป็นหมูเป็นพวกหรอกแก นี่งามงามมันขามดู ไป หาตัวสิได้ออกจ้าทุกคน สงสัยเขาก็กินพอเป็นเขาเก็บไว้ด้วยนี่ ว้ายของแสบบ่หูจักเฮ้ย โชคดีของพี่หนูแล้วจ้าเหลืองเต็มพื้นเลยจ้าเดี๋ยวไปเก็บทั้งพุ่นจ้าทุกคนจ้าเนี่ย ว้ายเสียดายเนาะจ้าเนาะเอา ของเฮาละเหลืองเอาหมอไอแม่เต็มเลยจ้าทุกคนจ้ามันเอายังบ่ได้เนาะจ้าเนาะ เบิ่งพี่หนูสิหาเลือกเอาดอกมันใหญ่ๆจ้าจะได้กลับบ้านเนาะจ้าเนาะอยู่ในป่าโดนแล้วคนเดียวจ้าทุกคนจ้า ไป หาเลือกเอาก็จะได้กลับบ้านจ้าไปจ้าผลงานพี่หนูก็ได้ แต่แกงใหญ่นึงจ้าได้ลาเป็นเห็ดมันปูจ้า เห็ดมันปูนี่แซ่บเดี๋ยวเอาไปให้พ่อใหญ่จ้ะทุกคนจ้าถ้ามันกระตาหน่อยก็เต็มตาไปแล้วจ้า นี่จ้ะ อยู่กลางป่าคนเดียวเด้อพี่น้อง นี่ ป่าอ้อมเป็นป่า ป่าจ้ะทุกคนนี่ ออกมาจากป่าเห็ดนี่จ้ะทุกคน นี่ ไปกลับบ้านจ้าทุกคนจ้าลูกสิเป็นห่วงจ้า ผู้หนึ่งบ่มานำผู้หนึ่งก็เป็นห่วงอยู่จ้าไป กลับบ้านเดี๋ยวสิสรุปผลงานให้เบิ่งเด้อจ้าทุกคนจ้าไปไปฟ้าวจ้ามันอยู่คนเดียวจ้า
นี่จ้าทุกคนจ้าผลงานก็ได้ มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยมาฮอดบ้านแล้วเจ้าค่อยฮู้ว่าเจ้าของได้ตั้งแต่เห็ดสีเหลืองเต็มถาดเอาโลดพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแหน่นี่มีดำอยู่บ่กี่ดอกนี่มีเห็ดถ่านเลือดนี่ แล้วก็มีเห็ดอุ่งนกนี่จ้าทุกคนจ้านอกนั้นก็มีแต่สีเหลืองหมดแล้วก็สีแดงหน่อยเดียวนี่เห็ดละโงกแดงหน่อยเดียวนี่จ้ะ นอกนั้นมีแต่สีเหลืองพี่น้องจ้านี่จ้ะ โอ้เต็มถาดเลยจ้ะทุกคน นี่ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าพ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า หมานๆจ้า